คุณ เอ ไอ ขา <laughs> นำส่งให้ด้วยนะคะนะคะ ก็ส่งงานเหมือนเดิมนั่นแหละมีอะไรก็ลงไปนะคะก็บอกแล้วว่าไม่ต้องสนยอดวิวค่ะมาทักทายกัน ตอนแรกๆตื่นขึ้นมาก็ ครึ้มนะคะไม่มีแดด ตอนนี้มีเห็นมีแสงแดด รอในขณะที่รอเราก็ส่งคลิปส่งกันบ้านกันเหมือนเดิมเคยทำอะไรก็ทำเหมือนเดิมนะคะบางทีถ้าเหนื่อยก็หยุดนะคะทุกคนนะคนที่ตั้งค่าน่ะ คุณ เอ ไอ ขา <laughs> นำส่งให้ด้วยนะคะนะคะก็ส่งงานเหมือนเดิมนั่นแหละมีอะไรก็ลงไปนะคะก็บอกแล้วว่าไม่ต้องสนยอดวิว มีคนเข้ามาดูอะไรเท่าไหร่นะคะก็ทั้งๆที่เราก็ทำปกตินั่นแหละ เนาะทุกคนเนาะแล้วแต่ระบบแล้วแต่คุณ เอ ไอ เขาทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่คุณ เอ ไอ ใครผ่านมาจะไม่ดื่มกาแฟแวะดื่มบ้านป้าไก่ได้นะคะทุกคนจ๋าวันนี้เราได้ ช่วงนี้ก็แดดออกมาแล้วป้าไก่ก็เลยรีบเอาผ้าไปปั่น เพื่อที่เขาจะได้โดนแดดสักหน่อยหนึ่งก็จะได้หอมๆเนาะผ้าโดนแดดแล้วก็จะหอมนะคะแล้วก็ เอ่อไปเนาะสำหรับเพจนี้ก็คงยังนะคะ <laughs> รอกันต่อไปเนาะทุกคนเนาะ รอตัวเราตัวเราจะสัมผัสเองเนาะทุกคนเนาะไปฟังคนอื่นบางทีคนอื่นก็ไม่ใช่ตัวเราเพราะบางทีเราทำนี่ได้แต่คนอื่นทำไม่ได้เราทำไม่ได้แต่เขาทำได้ วันนี้เราก็มาทักทายมามาทักทายพูดคุยกันเนาะแล้วก็มา เสิร์ฟกาแฟอุ่นๆนะคะบ้านใครผ่านไป วันนี้เราก็มาทักทายมามาทักทายพูดคุยกันเนาะแล้วก็มา เสิร์ฟกาแฟอุ่นๆนะคะบ้านใครผ่านไปตัวเราตัวเราจะสัมผัสเองเนาะทุกคนเนาะไปฟังคนอื่นบางทีคนอื่นก็ไม่ใช่ตัวเราเพราะบางทีเราทำนี่ได้แต่คนอื่นทำไม่ได้เราทำไม่ได้แต่เขาทำได้ทำด้วยนะคะ เนาะเป็นกำลังใจให้กันเหมือนเช่นเคยนะคะ ขอบคุณที่มาชมคลิปจนจบนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ มีคนเข้ามาดูอะไรเท่าไหร่นะคะก็ทั้งๆที่เราก็ทำปกตินั่นแหละ เนาะทุกคนเนาะแล้วแต่ระบบแล้วแต่คุณ เอ ไอ เขาทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่คุณ เอ ไอ มีรสหวานนิดๆนะคะแล้วก็จะมี <coughs> เหมือน ตัวเราตัวเราจะสัมผัสเองนะทุกคนเนาะไปฟังคนอื่นบางทีคนอื่นก็ไม่ใช่ตัวเราเพราะบางทีเราทำนี่ได้แต่คนอื่นทำไม่ได้เราทำไม่ได้แต่เขาทำได้ค่ะมาทักทายกัน ตอนแรกๆตื่นขึ้นมาก็ ครึ้มนะคะไม่มีแดด ตอนนี้มีเห็นมีแสงแดดเนาะสำหรับเพจนี้ก็คงยังนะคะ <laughs> รอกันต่อไปเนาะทุกคนเนาะ รอ ใช่ลูกเกดไหมไม่แน่ใจ ลูกเกด เม็ดฟักทอง สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีวันอังคารเนาะเช้าวันอังคาร วันนี้เราก็มาส่งกำลังใจส่งพลังบวกกันเหมือนเช่นเคยนะตัวเราตัวเราจะสัมผัสเองนะทุกคนเนาะไปฟังคนอื่นบางทีคนอื่นก็ไม่ใช่ตัวเราเพราะบางทีเราทำนี่ได้แต่คนอื่นทำไม่ได้เราทำไม่ได้แต่เขาทำได้ปังต้องมียอดวิวอะไรเยอะๆนะคะ สำหรับป้าไก่ก็ช่วงนี้ก็เหมือนว่าระบบไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยนำส่งนะ <coughs> คลิปก็จะไม่ไม่ค่อยหมดเนาะเป็นกำลังใจให้กันเหมือนเช่นเคยนะคะ ขอบคุณที่มาชมคลิปจนจบนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะนะคะมีมีคลิปอะไรก็ลงไปนะคะทำให้มันปกตินะทุกคนผ่านมาจะไม่ดื่มกาแฟแวะดื่มบ้านป้าไก่ได้นะคะทุกคนจ๋าวันนี้เราได้ นะคะมีมีคลิปอะไรก็ลงไปนะคะทำให้มันปกตินะทุกคน ช่วงนี้ก็มีคนเข้ามาดูอะไรเท่าไหร่นะคะก็ทั้งทั้งที่เราก็ทำปกตินั่นแหละ เนาะทุกคนเนาะแล้วแต่ระบบแล้วแต่คุณ เอ ไอ เขาทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่คุณ เอ ไอ คุณ เอ ไอ ขา <laughs> นำส่งให้ด้วยนะคะนะคะก็ส่งงานเหมือนเดิมนั่นแหละมีอะไรก็ลงไปนะคะก็บอกแล้วว่าไม่ต้องสนยอดวิวยินดีกับ คนที่ผ่านเนาะผ่านกฎผ่านเกณฑ์นะผ่าน การอนุมัติ นะคะจะเขาน่าจะปล่อยเอ่อสำหรับโปรไฟล์ สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีวันอังคารเนาะเช้าวันอังคาร วันนี้เราก็มาส่งกำลังใจส่งพลังบวกกันเหมือนเช่นเคยนะ มีรสหวานนิดๆนะคะแล้วก็จะมี <coughs> เหมือน เอ่อ ขนมปังฟักทองธัญพืชนะคะก็จะ ขนมปังนี้ก็จะ ใส่เอ่อ เป็นเนื้อฟักทองมีคนเข้ามาดูอะไรเท่าไหร่นะคะก็ทั้งทั้งที่เราก็ทำปกตินั่นแหละ เนาะทุกคนเนาะแล้วแต่ระบบแล้วแต่คุณ เอ ไอ เขาทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่คุณ เอ ไอ เอ่อ ขนมปังฟักทองธัญพืชนะคะก็จะ ขนมปังนี้ก็จะ ใส่เอ่อ เป็นเนื้อฟักทองปังต้องมียอดวิวอะไรเยอะๆนะคะ สำหรับป้าไก่ก็ช่วงนี้ก็เหมือนว่าระบบไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยนำส่งนะ <coughs> คลิปก็จะไม่ไม่ค่อยหมดเนาะเป็นกำลังใจให้กันเหมือนเช่นเคยนะคะ ขอบคุณที่มาชมคลิปจนจบนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ รอในขณะที่รอเราก็ส่งคลิปส่งการบ้านกันเหมือนเดิมเคยทำอะไรก็ทำเหมือนเดิมนะคะบางทีถ้าเหนื่อยก็หยุดนะคะทุกคนนะคนที่ตั้งค่าน่ะ คุณ เอ ไอ ขา <laughs> นำส่งให้ด้วยนะคะนะคะก็ส่งงานเหมือนเดิมนั่นแหละมีอะไรก็ลงไปนะคะก็บอกแล้วว่าไม่ต้องสนยอดวิวยินดีกับ คนที่ผ่านเนาะผ่านกฎผ่านเกณฑ์นะผ่าน การอนุมัติ นะคะแต่เขาน่าจะปล่อยเอ่อสำหรับโปรไฟล์ผ่านมายังไม่ดื่มกาแฟแวะดื่มบ้านป้าไก่ได้นะคะทุกคนจ๋าวันนี้เราได้ เห็นเขาบอกแล้วว่าเวลาลดก็ไม่มีผลเหลือสองหมื่น สองหมื่นนาทีเขาก็อนุมัติได้เพราะฉะนั้นก็มันต้องดูที่มีคนเข้ามาดูอะไรเท่าไหร่นะคะก็ทั้งทั้งที่เราก็ทำปกตินั่นแหละ เนาะทุกคนเนาะแล้วแต่ระบบแล้วแต่คุณ เอ ไอ เขาทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่คุณ เอ ไอ ปังต้องมียอดวิวอะไรเยอะๆนะคะ สำหรับป้าไก่ก็ช่วงนี้ก็เหมือนว่าระบบไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยนำส่งนะ <coughs> คลิปก็จะไม่ไม่ค่อย สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีวันอังคารเนาะเช้าวันอังคาร วันนี้เราก็มาส่งกำลังใจส่งพลังบวกกันเหมือนเช่นเคยนะคุณ เอ ไอ ขา <laughs> นำส่งให้ด้วยนะคะนะคะก็ส่งงานเหมือนเดิมนั่นแหละมีอะไรก็ลงไปนะคะก็บอกแล้วว่าไม่ต้องสนยอดวิวเนาะเป็นกำลังใจให้กันเหมือนเช่นเคยนะคะ ขอบคุณที่มาชมคลิปจนจบนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาทักทายมามาทักทายพูดคุยกันเนาะแล้วก็มา เสิร์ฟกาแฟอุ่นๆนะคะบ้านใครผ่านไปตัวเราตัวเราจะสัมผัสเองนะทุกคนเนาะไปฟังคนอื่นบางทีคนอื่นก็ไม่ใช่ตัวเราเพราะบางทีเราทำนี่ได้แต่คนอื่นทำไม่ได้เราทำไม่ได้แต่เขาทำได้มีคนเข้ามาดูอะไรเท่าไหร่นะคะก็ทั้งทั้งที่เราก็ทำปกตินั่นแหละ เนาะทุกคนเนาะแล้วแต่ระบบแล้วแต่คุณ เอ ไอ เขาทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่คุณ เอ ไอ ปังต้องมียอดวิวอะไรเยอะๆนะคะ สำหรับป้าไก่ก็ช่วงนี้ก็เหมือนว่าระบบไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยนำส่งนะ <coughs> คลิปก็จะไม่ไม่ค่อยไปเนาะสำหรับเพจนี้ก็คงยังนะคะ <laughs> รอกันต่อไปเนาะทุกคนเนาะ รอ รอในขณะที่รอเราก็ส่งคลิปส่งการบ้านกันเหมือนเดิมเคยทำอะไรก็ทำเหมือนเดิมนะคะบางทีถ้าเหนื่อยก็หยุดนะคะทุกคนนะคนที่ตั้งค่าน่ะ ใครผ่านมายังไม่ดื่มกาแฟแวะดื่มบ้านป้าไก่ได้นะคะทุกคนจ๋าวันนี้เราได้ เอ่อ ขนมปังฟักทองธัญพืชนะคะเพราะจะ ขนมปังนี้ก็จะ ใส่เอ่อ เป็นเนื้อฟักทองเอ่อ ขนมปังฟักทองธัญพืชนะคะเพราะจะ ขนมปังนี้ก็จะ ใส่เอ่อ เป็นเนื้อฟักทองผ่านมายังไม่ดื่มกาแฟแวะดื่มบ้านป้าไก่ได้นะคะทุกคนจ๋าวันนี้เราได้ ใช่ลูกเกดไหมไม่แน่ใจ ลูกเกด เม็ดฟักทอง แดดออกมาแล้วป้าไก่ก็เลยรีบเอาผ้าไปปั่น เพื่อที่เขาจะได้โดนแดดสักหน่อยหนึ่งก็จะได้หอมๆเนาะผ้าโดนแดดแล้วก็จะหอมนะคะแล้วก็ ปังต้องมียอดวิวอะไรเยอะๆนะคะ สำหรับป้าไก่ก็ช่วงนี้ก็เหมือนว่าระบบไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยนำส่งนะ <coughs> คลิปก็จะไม่ไม่ค่อย ขนมปังฟักทองธัญพืชนะคะเพราะจะ ขนมปังนี้ก็จะ ใส่เอ่อ เป็นเนื้อฟักทองค่ะมาทักทายกัน ตอนแรกๆตื่นขึ้นมาก็ ครึ้มนะคะไม่มีแดด ตอนนี้มีเห็นมีแสงแดดยินดีกับ คนที่ผ่านเนาะผ่านกฎผ่านเกณฑ์